ปันนี้วันที่8เดือน5 2 6 8เป็นวันที่8ที่ข้าพเจ้าในวิบูรัสิสิริไพีขอถวาเชียงโซสัตยายพระสุขประดิษฐ์และมูนต่างๆถวายไปพุทธาูชารัพุูชาสังคบูชาและอาจารย์บุชาแดกุบราชทั้งหลายของจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นในบทสุขของตัวเรื่องเรืยเทินวันที่1กับพระรัตนตรายอถางาสมาพุทโธภาควาพุถามภานาวิวาเทม ตัวพระกวัตตาทำโมธทำม,มังนมมาสามีปฏิปันโนพววุทธตัวสองเขาสังโกสั่งครั้งเนมามีบทที่สองบูชาพระไพาดีพินาอาหังสัมมาสัพพุทโธสุจิดังปาริณีพุตโตคุณเอกิธีธรัมานโนธานิปารามีหีจะทิสติยาวชีวังอาหังพุทธังทำม,มังสังฆังตะรังขงตโตปูเชมิตรันนัตแต่ยังทำม,มังฉลามิโสทีนาบทที่สามชุนุมเบวดา จบันตาจารกวัคเสสะอัตตาขัณฑูตเทวตาสัทธรมังมุนีราชสาชสุนันตุสกามโมกทางสักเเคกามีจารุเปสิริทิขาลัสตะเคตันตรีเขวิมานนทีเปรัตเทศจารุเปรตุวนาคาเนนิฮัปชุพีเขเตภูมิมกิจันตุเทวาฉลทรวิสมยยัคขามานาคาทิทันตาสนิกายังมุนีราชจรังสาธุโมเมสุนันตุธัมมสโซกาโลยัมพัทันตาธัมมสโซกาโลยัมพัทันตาธัมมสโซกาโลอยัมพัทันตาบทที่สี่อุพาภาคานมกการ นโมตศรัทธะพะคะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตศรัทธะพะคะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตศรัทธะพะคะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้อที่ห้าไตรสนาคมปฐาพุทธังสนังกชามิธรรมังสนังกชามิสังฆังสนังกชามิพุติยัมปีฏพุทธังสนังกชามิพุทธิยมปีธรรมังสนังกชามิพุติยัมปีสังฆังสนังกชามิตติยัมปีพุทธังสนังกชามิตติยัมปีธรรมังสนังกชามิตัดิยัมปีสังฆังสนังกชามิะัสจจกยคาถา นาทิเมสนังอัญยังพุทโธเมสนังวะลังเอเตนะสัจจววเชนะโสติเมหูตุสัมปทานาทิเมสนังอัญยังธรรมโมเมสนังวะลังเอเตนะสัจจววเชนะโสติเมหูตุสัมปทานาทิเมสนังอัญยังสังโฆเมสนังวะลังเอเตนะสัจจววเชนะโสติเมหูตุสัมปทาวันที่เจ็ดตรีรัตนะปานามขถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะสดีละจิตตังธรรมเมนะโมนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารัง สังฆนะเมรัตนะภูตะสุสีท้าสิติเอตังนะเมติระตะดังตระันะตัยะวะหังสัมมาสโมตริตะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตะคุณะโยคะวะสัปะวัตตังอสุมิตัยัมหิปิตเทวยะถาติทันเทเอตังวินาตะชิตะเลสัมมะสัมภเวนะโลเกทะกาจิ อากทากทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอติทุกทะสัทถังวินยูหิปันธิตะชะเนหิวิชัตยะลูปังโลกัมหิเกหิจิกชัจุปะละพานียังเกสัจ,จิสุทุวิธิทังคุณากายตายะนาเมหเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิดสม,สมุตสมุต ปัสตังมนสัสสิจุตะปัสาทะทานังปุญญัติกานะมาสมุตตะมะปุญณนะภูมังคุกขาปะมุตจานะมุขาจะนังคัตตานังอูชาละเหสุปะละมังอภิปูชะเนย,ยังนิพานาะสฉิกิริยายุป,ปะนิสยัยัตถังสัมมากิเลสะมรัตโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะ กุสะเลหุปะเสเสวนียังปาเนหิจาปิสรันังคามณียเมวะจสมาหิตังติตตระนังสารังกตัมหะลันตินทิวังขณะเนสุนมมสามนาอุเชมาจาปิสะสะตังสุปะสันะจิตตาตัฏฐานุป,ปาลิจาริยา สัทธารตาจะบุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีพระพระเวมุเตเชนะตัสาาสะจะสัทธาปิสุวัติโหตุโยเจธะธรรมะวินายมหิปาปะมาณภูตโตโลกุตตะลาพิสมยโยนิยโตสุโพธงังตัโสปปนิษสยยจะยายะอัยมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิโต สุปะสาทากาโลบทที่แปดนมการสิทธิคาธาโยจักขุมมาโมหะมาลาปกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัาสสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะยังวินเนยังพุทธังวะรันตังสิรสา,านามามิโลกาสะนาทัจจะวินายากัจจะ ตันเตชะสาตเตชยส,สิทธิหนตุสัพพันตรายาจะมินาสมเมนตุมมธรรมทยโ,โยโยวิยะตัสสะสัพพุสักเสติสเสสิโลกัสะวิสุทิมักคังนิจญานิโกธรรมทารสะทาดีสาตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธรรมังวะลันตังศิรสารา,าม,ามิโมหัะปะธารางังอุป,ปะสันปัทาหัง ต,ต,ตันเตชัสาตเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธธรรมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสะปาปูปะกิเลสเช,าชาตาสันโตสยังสันนิสันตินิยโชยชชโกจะจวักขาทำสากวาขาจวักขาจะทำมังวิธิตังกัโลติสังฆังวัดันตังศิลสานะมามิพุทธานุพุทธัง สมมาีสมมาสีตสิทธิงตันเตชาสา,สาเตชะชิธิหนตุสัพพันตรลยาจะวินาจะเมนตุบทริก้านมการอจัคาขา,านโมอรหะโตสัมมาสาัมพุทธัสสะเหสีโนนโมอุตมะธรรมะสะตะบักขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสาปิสุวิชชีราชิติโนนโม โอมาตายารทัทธะรันนตนัยตยัสะสาธุกัางนโมโอมากาตีสัตสะตัสสะวัตถุตยยสปินโมกาลปะพาเวนะพิคัชันตูอุปัตถวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติหลตูสปทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิไมหิโภมิเตชวาสิบมหาสมัยสูตร เอวังเมาสุตังเอากาลสบยามพระาสะเกสุวิหรารติดกะปิแล้วพอดูสมิมหาวันนีมหาตาพิคุสังเคนสัตตทิ้งมันจะ มาเตหิพิภูจตหิสัพเพหะวะอรหันติชัชสหิโลกะาตุหิเทวตาเยปุญญาสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัศนายะพิภูสังคจจะราโขจตุนังสุทาวสกายการังเทวานังเอตัโหิอะยังโขภะคะวัสเกสุวิหารติกะปิแล้วทิมหาวันิมหัตาพิภูสังเกนะสัจิงมาจปฏิหิพิภูจตหิสัพเพหะวะอรหันติชัสหิโลกัตุหิเทวตาเยปุญญาสันนิปติตาโหติภะควันตังทัศนายะพิภูสังคจ่ายานูณามยามปิเยิ อรคโขตาเทวตาสยยาสัปีนามะพัระวะปุริสสรมาชิตตังวาพาหังปัสาเลยยาปัสาติตังวาพาหังสมิเชยยะเอวามีวัตุตาวาเจตุเอเวตุอัตราหิตาพระควาตบปัตุระหังบุรัตโตปัตุรหังสู้อรคโขตาเทวตาพระควนตังอภิวาเทวอภิวาเทวตาเอกะมันตังอังสูเอกะมันตังทิตาโขเอกะเทวตาปัะวาตุชาญิกิมาคาถาภาสี มหาสมัยโยมปะวันนัสสิงเทวกายาสมาคตาครับจมหอิอมังธรรมาสมัยยังทักทิตาเยววอปาราสิตาขันคันติร,ระโขปาราเทวตาพวะครวตติเกอีมังการถังอาภาสิตาตาลาพิฆวะสมาระหังสุดจิตตังอัตโนชุกรกรมักงกรสุดชนักชีวันเนตานิหะเหตะวาอินทิยานิรักขันติปฏิตาติ อาตโหะบาลาธิวตตาภะวะตัวสติกอิมังค์ขังอาภาสิเชดวาปริคังเชเดวากีดังเชดวาปริคังอินทักกีดังโอขจมัเมชาเตจารังติสุชาวิมาราจักปุปตาสุทันตาสุสุนะคติอาตโหะบาลาธิวตตาภะวะตัวสติกอิมังค์ขังอาภาสิอาภาเสเยเกจิ พุทช um ังสนาคตาเสนาเตคขมิสันติอบปยภูมิงปหายาบมนุษสังเทหังเทวกายังปริปุลสันติติอลาขูพระกวาพิขูมันเตสิเยปูยนะภิกเวชัสสุโรภทาสุเทวะราสนิปติตาโหติราธาคาตังทัศนียาพิขุสังคัจจัย เยปิเตวิคเวอเหตุสุงอติจามัทานังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธะเตสปีปะขวันตานังเอตตาปรมายวเทวตาสันิปติตาเหสุงเสยตาปิไม่หังเอตตาละหิเยปิเตวิคเวอพะพิสันติอนาคขสัมปชัญญังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธะเตสปีปะขวันตานังเอตตาปรมายวเทวตาสันิปติตาภิสันติเสยตาปิไม่หังเอตตาละหิอชิกิตรสามิคเวเทวกายังนามามิกิตริสามิคเวเถวกายังนามามิเทศิสามิีคเวเทวกายังนามามิตังสุนาชาชาดุกามันนาสิกาโดชาภาษิสามิติเอวเมตติ พิเต้พิกขู่พักวะตูมปัจจศุลป์บักวะเอกัตะทวจ่าชีโรกัปมนุกัลสามียักษาภูมิมาจัชสิตาเยสิตาคิริขภัณฑ์อัคคิสตตาฉะมหิตาปุถูสีหาวาสักรีนาโรมาหังสามิสัมุนโอทารรมาละสาสุทธาวิปัสนามินาวิดาพิญโุมปัจจสเตยัตะวาวะนิคปโยชเวสโธมานีสัทธาสาวกีสันลเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวีชาธามิกาวโอเตจ่าสัมมากรุณุทธศรถสุตวพุทธศาสสุตวพุทธศาสสานัเตสัมปตุลาหุยานุงยานังอมาอมนุสสานะ พัฒนังอับเบเกยสตามาทักขุงสหาสังอาธาสตาร์สตาร,สสสตริงสตงังเอเกสหาสังสหัสสานังโอ้เป็นไงวะนี่อวุธสานะครับสนังมาทักสูงอับเบเกียสตาร์มาทักขุง,ขงทิศาสภาอุภาอุขุง กาจาาสพังอภินญาว่าขตตวานะจัากุมารโตมมิดัศธาสาวกีเสนเนรเตเจวะกายาวิชนตาเตวิชนนาถาพิคโวเยวุหังกิติสันมิคิดาอุปปสโตัสสขาาวขาอุมากะปีละวสวาอิธิมตโตชุติมตุวันมตยัสสินนมหามนาอิกมุปิคุณาสมิติงนังช่สาขาสาเหมาวกายขันนาณาจาวนิโนยิธิมนโตชุติมตุวันมตยัสสินนมหามนาอภิกมุปิคุณนาสมิติงว่านั่ตาตาทีดาตีสาขาดสายขันนามาตาวนิโนยิธิมัโตชุติ ยัสสิโนโมะมานะอภิฆามุปิกุนาสมาติงวะนางเพสามิตาปัญจสัตายะขันธ์นันตะวันนี้โนอิทิมโตชุติมโตวะนันวันโตยัสสิโนโมธมานะอภิฆามุปิกุนาสมาติงวะนางคุมพิโดราชาคธิโกเวปุรัสจานิเวสัญญังพิญโยนังสัตาทานาสังยะขานังปายิรุเปสัตปายิรุปาสติคุมพิโดราชาคธิโกโสปาคาสมาติงวะนาง ปุริมาจจตติสังราชาสัตตารถโตภาษาสติคันธพันธางอธิปติมหาราชยายศสิโสปุลตาปีสัตาพระคัมภอินธามานามหาภะราอิทธิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัศศิโนโมธามานาอภิกามุลพิคุณนางสิมิติงวะนางทักขีนาจัติสังราชาวิรุโโหตปัสสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชยายศสิโสปุลตาปีสัตาพระคัมภอินธามานามหาภะราอิทธิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัศศิโนโมธามานาอภิกามุลพิคุณนางสิมิติงวะนางปชิมมาจัตติสังราชาาิโสสสสยั พุนตาปีสัตตพระโวยธรรมะนามหาภะไพริทิมโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุณนางสมิติงว่นังอุตาราชที่สังราชากุเวรตัปปาสาตติกยขันธ์นาธิปติมาราชายะสิโตพุนตาปีสัตตพระโวยธรรมะนามหาภะไพริทิมโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุณที่คุนางสมิติงว่นังปุริมาที่สังชาตารับโทษทักษีในนาวิรุหะโกปชินมนนาวิรุปะโคกุเวโรตรังที่สังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจัตโรที่ตตตััััปมมมนนนองงสุวววีี้กบรเเยาา ภาษาอาคูวัจานิกาทัชามายากุเวนทุเวเทนทุวิภูจวิภูโตสหจัตันโนกามเทศตจักินุวันทุนิมันทุจัปนาโตโอปะมังโยจกเทวสุโตจมันติจิตาเสริญจขันธพนโคราชาจตโนตโคอาคูปัญจสีโขเจวะจิมพุรุสุดญาวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธพาสหราชุภีสุภะมณีอภิกามุมวิกลนาสมนติจิวะนังอาดากูนสภานาคาเวสาวาจขตาชกากัมพะ ราสตรลาอาคูปยคาหะยาติพียาบุนนาคตัลับถาจะอาคูนาคายาสาชิโนโอเอราวัณน,นมหานาโคสุปะคาเซนติงวนังเย,ยนาคาราเชตนาสาษาราลามตีทิพชิชาติชาติทิสุดจะจักขูเวหายาสาเตวนะตัชปัตตาจิตราสุปัญญาอิติเตสนามังอภยยันตทานนาคาราชมัสส นาคะราชาณมาศีสุปันนโตเขมามาเกศิปุทโธสันทหาหิวจักขีบวะวหะยันตานาคาสุปันนาสนะวักังสุพุทธังสิตาวชิรหัดเถรนังสมุททางอสุดาสิตาพาทโลวาสะวัตเศติทิพันโตยัสสิโนมุคะระกัญชามหาพิชมาอสุดาธานเวคาสาเวปจิติสุจิติจับมหาราโธในบุตรีสหัสตันชาพริปุลตานังจับเพวโดจนามกาจันหิตวาปริ้งเศนังราหุพันธะปุปปาคมุงสมัยุชนิพันธันเตพิขุนาสเมติงวานัง อโปจเทวาปัจวีจะเตโชว,วายุตจธาคามวัน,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 วนววุนาวัุณาเทวาสโมเหลี่ยยสศาสังขเมิตาการุณาไกยิกาทิอาคูเทวายะสิโนเจเสเตสะราคายาสเพนนานันตะวันิโนทิมันโตชุติมันโตวันนันมันโตยัสสิโนโมทัมมานาปิกกมุมมิกุนาสะมิติงวันัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจัตุเยยมาจัตระสุปานิสานเทวาจะรมาคูปุรักิตาสุยามสุปานิสานเทวาสุยมาคูปุรักิตานะครัตนนี้ปุรักิตาวาคูมันทวราฮกาสวาสุนันวัสโสเศธโธตะกุบะค้าปุรินทโธโสเศเตโสสะทากายาสเปนานันต์วันนี้โนอิยทีมันโตชุดทมันโตวันนมันโตยาสติโนพระธรรมนาภิกามุ่งพิจุรณาสมิ่งว่นังอาลาคูชาบูเทวาชรมา ทิสิคาริวาอธิกาจโรชาจะอุมาอุพัิพาชิโนปรุณาสหธรรมมาจะอุจตาจะอเนจจการสุรเยาับวจิละอาคูอาคูวาสวตณีสิโนสจเสเตสัสะากายาสเพนนานตวานโนที่มันโตชุติมันโตนนโตยะสิโนมรมนาวิกามุพิกุนาสิวจิงวะนางสมานามหาสมานามรุสสมมุสุจมาคาบรุิกาอาคูอาคูมโนบุสิกาอาคูฮาโยเทวายยจรหิโตดหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายจิโนสจเจเตสัสะากายาสเพนนันตะวานิโนที่มันโต การุมหาอรุณะอากูเวานาสาสหะโอสาตะยะปามขอากูเทวิจามักจาราคชามิสกจายัสสินโนทันยังอาคาปชุนโนโยทิสาุรฬสติสัสเตสัสสะกายาสัพเพนานันตะวันิโนทิมันโตชติมันโตวระมันโตยัสสิโนโมระมานาภิกามุงิคุนัสิมิติงวะนังเขมิยาดุสายามากานตะกายายัสสิโนพิกายามาเสานทศตินามาจาอสวะมิมันยดสทิโนอากูอาคุปรานิมิตาสัสเตสัตกายาสัพเพนานันตะวันิโนทิมันโตชุติมันโตวมันโตยัสส อาคังฉงเย,ยจันเยตัทิธาสหายยาภวเจ้าชาติมักีรังโอทัตตินามนาสวังตะเคเมฆมฆาตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติดตังสุภามาปะละมาโตจัปุตตาอธิมาโตชหะสนังกุมาโรติตโสรจัสรปคาสมาติวะนังชาสสะภามาโลกานังภามะมหาภามาพิพิชติวะปโนชุติมันตุพิสมาก,กยายโยยัสสิตโตสะเสถะอจิราอาก,กูปัญเจกาวัสัตวะตตโนตเตสะจะจะมาชโโตอาคาหานิโตบริวาริโตเจ เตจอสัพเพพิกันเตสินเทเทเวสัพพามเกมาลเสนาพิกามีปัสสะปัสสะกันหาสัมมาทิยังเอสักคันนะขาพันธะสาราเขนะพันธะโมตุโวจมันตาบริวารเลยชามาโมมุจิถะโกจินังอิติตาสสมหาเสโนกันหาสังเจนางอเปศีปานินาตละมาหัสจะสะรังกตะวานะเพระวังยัชฌาปุสสะโกเมโคสนะยมตัวริชุโกจาราโสปจุฑาวัตจิอกุตโต อาสยังวัเสตันจ่าสัพพังอภิญญาพระคิตจารณ์นะจักคุมมาจตัวมันที่สัทธาสัมเกศในนักเตะมาราเสนนาพิกาเตวิชานาสอาพิกโกเตยจัตบาวกัลปุสุตบ่าวุจซับสุตตนังวิจาริกขีปกามุเนียสักรลบมปิอิสยุงจับเพลวิจาสังฆามาพิยัติตายัสสิโนโมทังติสัหบุตเตหทีสัลกาเตชะนีสุตตัติสิบเอ็ดมังคลาสุดดังอเสวนาจ ouais uh ัพรานาปัญติตานะจะอเสนาอเสวนาปูชาจะปูชนียังปูชนียายัง เอตมัมัคลามุตตะมังปะพิรูปาเทสะวาโสจะปุเพจะกะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปะนิธิจะเอตามคลมมามุตตะมังภาหุสัจจันจะสิปัญจะวินายะจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมัมะคลามุตตะมังมาตาปิตุอุปัฏทานัง ปุตตะทารสังขโหอานากราจากัมบันตาเอตัมมครบุตมังทานะจจะทานะจจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังขโหอณะวัชานิกรรมานิเอตังมครบุตมังอรตีวิรตีปาปามัชปานาจัสัญญาสัญญโมอัปะมาโชจัพเมสุเอตัมมครมุตมังคาราวโจนิวาโตจะจฉันตุทีจากัต ยุตากาเนณธรรมมะสาวนังเอตามะระมุตมังขันตีจะสะโวกจัสตาสมานานัจจะทัศนังกาเรณธรรมะสากัจฉะเอตามะคารมุตตะมังตโปจะพรม,มะจริยัจจะอริยสัจจานะทัศนังนิพานะสัิกิริยาจะเอตามะคามุตตะมังปุถัสสะ โลกะธรรมเมหิจิตตังยัสสะกรรมปติอโศกังวิระชางเขมังเอตามมคลมุตมังเอตาทิสานิกัตตาวานะสัพพัทธมะปะลาชิตาสัพพัทธสโสถิงคัดฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ12บสองบทสวดตระ,ะปริตยังกิจจิวิทังอิทาวาอุรังวายจักเคสุวิหะ สักเคสุวายังตระน,นังปานิตังนันโนตสมังอธิตะถาคาเตนะอิทัมปิปุเทตตรนังปานิตังอตเตอเตนะสัจเจนะสุวัติโหณตุขยังวิราคัางอมตังปานิตังทยา,าชคาจักยมุนิส,สมัมมาหิโตยะเตนะธรรมเมนะธรรมสิกิจิทัมปิธรรมเมตตรนังปานิตังตตอ,นนนต,งเอเตเตนะสัจเจนะสุวัติโหณตุยะธรรม ยาพุทธเศษโถปฏิวันนยีสุจีสมาธิมานาันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิสติอิทัมปิธัมเมตุระนังปริตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุเยปุคลาอัตถาสตังปัสสทถาจัตตาริเอเตนานิยุคานิโหติเตตะขิดนังยาสุขัสะ ดูคตับศาสตสาวก้าเอเตสุชินนานิมัทธารานีอิธัมปีสังเคศตระนังปานิตังเอเตนัสเจนัสุวัติหนตุเยสุปายุตตามนัสสาสะเพเหนันนิกาไมโนโคนัมสาเสนมหิเตปติปตามาตังวิไขหะพระธามูชาลิพุติงพุชามนาอิธัมปีสังเคศตระนังปานิตังเอเตนัสเจนัสุวัติหนตุขีจังปุรณะนางนาตังนัตถิสัมภวังวิละตะจิตตายติเกภาวะเสมิงเตกินภิชาวิรุหิชนชานิพันติทีรายถานยัมปทีโปอิธามปีสังเคศตระนติาุ สิรรบสามโพสต์คำบดคาสวัตอัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตะลาปชาอันตัดทันตัสโสตโสะสะนิจังสัญญตตาจานิโน,โนเนวโทวะโน,นเนวเทวะเวะนเวโอนเนว,วเทโว Drake นะคันทัพโพนะมาโรสหะปมุนาอิชิตังอปะชิตังการิยา ปัารุปัสสะชันตุโนสิบสี่เกสปุตตสูตรทาสิตะมิทังเตนะภะวัตตาชนตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุเทนะเอชาตุมเหมาอนุสะเวนะมาปัลัมมะปะลา,ปะายามาอิติกิจายามาปิากะสัมปะทานีนะมากักะตะกะเหตุมา นายะคะเหนะมาอากาลปะวิลิวิก,กเกตะเกนะมาทิฐินิชานักขันติยามาพัพพระลูป,ปะตายะมาสมโนโนคาลุยธา,าตุเมเหอตานาวชาเนยยถอิเมธามาอะกุสลาอิเมธมา,า,าม,ธมาสาวชาอิเมธรมาวินยุระหิตาอิเมธามาสมบัติ สมา,าทินนาอหิตายาทุกขายะสวัตตันติอัฏตุเมเหปชาเหยยาถายาถาตุเมตุเหอตตะนาวะชาเนียธาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาอนนาวชาอิเมธรรมาวินยูปาทันสันธาอิเมธรมะสมมาตาสมาทินนาอหิตายาทุกขายะสวัตตติอัฏตุเมเหอุปะสมชะวิหะเลยยาสาธิตสิบห้า อุปนะอุปนิยสูตรอุปนิยชีวิตะมัปปะมายุงชลูปะนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมาลาเนเปฆามโนปุญญานิกยิลาทะจุขาวหานิอุปนิยติชีวิตะมัปปะมายังชลูปะนีตัสสะนะสันติตานาเอตังมายังมาลาเน เปคามโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโโโยทะกาเยนะสัญโมวาจาทะอุทะเจตสาตังตัสสเปตัสสุขายะโหติยังชีวะมโนปะกาโลติบุญยังธรรมโมภเวรักขันติธรรมจริงธรรมโมสุจินโนสุขะมะวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะ ทุคัติงคัจชาติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจติยถาปัญญายปปสติอัฏฐพินติพินตติทุเขเอสามะโคสวิทวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุขาติยถาปัญญายะปสติอัฏฐพินยพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติไทะยถาปัญญปัญญายะปสติอัฏฐ วิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาบสวดอปันนะกะชาดกอปันนะกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตะทัตยายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพาหุงเวสรานังยันติปภะตานิวนาณิจะอาระมะลุขะเจตยานิมนุษสาพยะตดชิตา เนตังโขสารนังเขมังเนตังสารนังมุตตมังเนตังสารนะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจะโยจะพุทธจจะธรรมจจะสังฆจจะสารนังคตโตจตตาลิอริยสัจจานิสัมปปัญญะปัสสติทุกขังทุกขะสมุตปาทางทุกขะสัจจะอติกมังอริยจะอตทางคิกั้งทุกขูปะสัมมะคามินัง เอตังของสระณังเขมังเอตังสรัณหงมุตตะมังเอตังสระณหม,มะัมมะสัมภะทุกขาปมุจฉิตสิบเจ็ดพันธิการละตะคาถาอาธิตังนา,นาวาะคาเมยะนิปนปะติก,กังเขอนนาคตังบุคคลไม่คำนึงสิ่งด้วยเวแล้วไม่คุ้มมองสิ่งไม่ถึงทยติตัม ไปฮีนันตังอปัตตาจะอนาคตังสิ่งร่วมไปแล้วสิ่งดับไปแล้วสิ่งไม่ถึงและสิ่งยังไม่ถึงปัจจุบันนั่นจะโยทำมาตตาทัดวิปัสสปีอสังนิหังอสังกุปังตังวิชาลุงปัลวะเยโวใดเห็นเจ้งทำปัจจุบันเนี่ยเงี้ยไม่ค่อยแคร์ในทำเนินน้ำได้บุคคลนั้นพึงเชิญทรรเนื่ยเ้ยบุบงเกิดอเชวะกิจามาตะปังโกชัดยามนังสุเวพึงทำความเป็นในวันนี้คณะศึกษความตายในวันพรุ่งนัฮิโนสังคาดันเตนะมหาเสนีนะมัตุนาพึง เพราะความแบบเพียการช่วยเหผู้มีศสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิงหารนิม,มาตาปิงอ,อโหรัตตะมาตันทิตงังตังเวพันเทกรัตตโตติสันตโตอจิคขเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมได้บุคคลผู้มีปกติอย่างดีมีความเพียรไม่กี่คัในวันรังงานคืนน,นั้นแล้วว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญนับการชินิแลบทสวดสิ 18, บแปดบวสวดพินหะปัญจะเวข,ข,ข,ขาคณะพัสชาลาธรรมูไม่ดีชั้นละขณะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาชะรบพวนความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมไม่พยาธิีมมานัทตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาชะรบพวนความจเจ็บไข้ไปไม่ได้มนรณะรรมโมไม่หิวนรณะกนัทตีโตเรามีความตามดดยเป็นธรรมดาชะรบพวนความตายไปไม่ได้สัมเพปิเมปิเยหิมนาไปีหินานาพาวูวินาพาวูเราจะระเวนสิ่งต่างๆคือว่าต้องประพักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กรรมัสโกโมะฮิกกรมัสกมาโทกามา,มา,มา,าโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสนโนเรามีกรรมของตัวมีกรรมผู้ให้ผลมีกรรมมีการ,รเกิดมีกรรมพุทธิตามมีกรรมที่เมตไายอย่างกรรมังกริสามีกรรมยานังวาปะปะกังตัสสัทาย,ยาทโทภาริสามิเราทำกรรมอะไรไ,ไว้เป็นบุญเป็นบาปเราเป็นเราจักเป็นทาย,ยาทคือต้องผลกรรมนั้น,นสืบไปเอวังอเมหิอภินถังปัญจเวคิตรพังเราแต่กุจนาจุวันเตืนบทสิบเก้าเทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปาฏิาริย์ทุกขาพยาปาฏิาริย์พยาโสกปาฏิาริย์โสกกระโหตุัพเทปปนิโน เอตาวตาจะอเมหิสัมปตังบุญญาสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภักสัมปติสิทธิยาทานังทัทธรตุสัตยายาสีนละขันตุสัพพะาภาวนาภิรตตาโหตุขจันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาภารปตาปเจกานเจยางพังธนตาณเจตชนะขันติลขันธมิสสะโสบทยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิธนคถายาเทวตาสันติวิหารวาสีนุย ถูเปคาเลโพธิคาเลตะหิงตะหิงตาธรมมะคาเนนะพระวันตุปุชิตาสดถิงกาโลนเตถะวิหารมันทะเลเสราจะมัชชานวกาจัปพิกาวลสารามิกาทานปตีอุปากาอุปาสกาคามาจเทสาณิคามาจะอิสราสัมปานภปูตาสุขิตาพระวันตุเตชะรพุทธาเยปิเตจะอัตชสัมภวาจังเสคะชาตาอัตโวปปาติกา ยิตยานิกังธรรมววังปชิตจะเตสัพเพปิสุขัสสะตะดนตัวสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมธาระจะปุขลาสังโกโหตุวสมะโควะอาศยาจะหิตายะจะอัมเหรักขันตัวสัตธรรมโมสัพเพปิสัมมะจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะเอหัมเมอริยัปตะเวติเตยี่สิบเอ็ดสัพพปฏิทานคาถา คุญญศิธานิกัตตัสสะยานัตยานิกัตมีเมเตสัจจาาคิโนโหตุสัตตา,ตาสัต,ตานานตาปะมานา,าเยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตายาโททิธาเมจาปะยะทิธาวาอันเยมัชตะเวริโนสัตตาปิทันติโสกัสิงเตปุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจจตุโวการา สังสะลันตาภาวาพะเวยาตังเยปันติธานมมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปะชานันติเตว,วาเตสังนิเวทะยุงมะยาทินานาณพุญญาณังอมุโมอนุโมทาอนุโมทะธนะเหตุนาสัพเพสัตตาสาัขาโนตุอเวราสุขีเวโนเขมัปปะทัจจปปโนตุเตสาสาสิทชตังสุภาขอสัตทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในับันนี้และบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดผู้เป็นบิดาผู้มีคุณมีบิดามารดาบิดามีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่อื่นที่เป็นกลางและมีเวรการอยู่ในตั้งเรโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแต่ขันหนึ่งและขันสี่ ท่องที่ในพบน้อยพบใหญ่เราจัดใดทราบการให้สุบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตวเหล่านั้นจงดูวัฒนาเถิดก็จะสัตว์เราใดไม่ทราบให้ในการให้สุบณ์ข้าพเจ้าขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นด้วยเถิดเพราะเหตุคือรนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอให้สัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเป็นถุกเสมอเถิดและจงถึงทางกระสของความต้องไปของความบังดีของสัตว์ทั้งหลายนั้นจงสําเร็จเถิน ด้วยพระแท้สจริยิศานุไมยความเพียรและอธิสงการบูชาพันธุนาฏัยด้วยการสาสัญยบทสมบูรณ์พระสุคปฏิและข้าพเจ้าวนี้จงความขอความสิริสุขสวัสดีจงเกิดม,มีข้าพเจ้าขอให้พน้นทุกพ้นภัยทั้งปวงของข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรมขอ,ขอทวคเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาสัญยาบทสมบูรณ์ในพระธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุพริบตให้แก่ข้าพเจ้าแล้วว่าทุกบางคนพระก,กิง่งไหรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาดิสังวร วัดประวรลิเวียรพิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่จามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จัดขึ้นในนาโลงรถึงวรตถุมคลทั้งมวลที่พระเจ้ารับถือขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งครับบาลินและคำมงคลในพระคาถาขอจงสำเร็จจ,ก,จกิตสุพการเชิญสาธุ